ตลาดบ่มีดอก ตลาดสดนั่นแต่มาตลาดแถวนี้บ่อึด
เจ้าก็ให้ข่อยเบิ่งนำแหน่กว่าจะ ข่อยก็ได้
เห็ดพองมีไฟนะคะ
ตะกี้เบิ่งโทรทัศน์มึงก็เปิดแต้งคักแท้
พวกแม่แม่งแม่งนี่ซุมือหรือมันโจ้เขาอ่าทำเนียบโอท็อปได้ว่าซั่น
บ่มีบูดบ่มีเสียได้น่ะ
เอาไปไปคุยกับอบตแต่บาทเวลากินเนี่ยโอ้ยแซ่บว่ะ
พี่หลาตื่นเริ่มมาออกโทรทัศน์
เออ คือตัวใหญ่ซะเนาะ เฮ้ย กินดี
จักจั่นใหญ่นะผู้ละคนนะ ถ้ามันจะมีแต่หน้าฝน
มีทุกปีบ่
มีแต่หน้านี่แหละจ้ะมันจะมีหน้านี่ ขนาดแรงที่เป็นจักจั่นตัวเล็ก อันนี้ตัวเมีย
โอ้โหอีกตัวผู้ตัวเมียด้วย